สวัสดีค่ะพี่ขาวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นพระท่ากระดานหน้าฤาษีนะคะ พี่อันนี้เป็นพระท่ากระดานหน้าฤาษีอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่พระท่ากระดานเนื้อสนิมแดงหน้าฤาษีนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขานะคะหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มค่ะพี่ รูปหล่อพ่อแช่มนี่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ รูปหล่อหลวงพ่อแช่มนี่หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขา600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญโบราณเก่าๆค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่เหรียญหล่อโบราณเก่าๆนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็น พระกิ่งโสธรค่ะพี่ใช่ไหมพระกิ่งโสธรไหมคะพี่ขานะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขากิ่งโสธรนี้นะคะ พี่หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระผงสุพรรณนะคะ พี่ขาพระผงสุพรรณนี่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่พระผงสุพรรณนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นไม่ทราบที่เหมือนกันค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาด้านหลังจะเป็นปราสาทค่ะพี่ ด้านหลังจะเป็นปราสาทอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่อันนี้หนูก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะพี่ขา600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อปู่ทิมค่ะพี่ รูปหล่อหลวงปู่ทิมนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขานะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทิมหนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ รูปหล่อปู่ทิมค่ะ ส่วนนี้เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนค่ะพี่ อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขาปิดตานี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ เอ้ยแป๊บนึงนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ อันนี้เป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะพี่ เป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์ไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาด้านหลังจะมีรอยจานค่ะพี่ ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ พระเนื้อเมฆสิทธิ์นี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ ปิดตานี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขา600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะคะ พี่ขารูปหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จองค์ที่1นะคะพี่ขาสมเด็จองค์ที่1ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ สมเด็จองค์ที่1หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จองค์ที่2ค่ะพี่ขาสมเด็จองค์ที่2ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเหมือนกันค่ะพี่ขาสมเด็จองค์ที่2ค่ะส่วนนี้เป็นพระกิ่งค่ะพี่ขาพระกิ่งนี่ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่พระกิ่งเก่าอันนี้ขอไว้ที่600บาทพี่จ๋า600บาทปลายทางเหมือนก้นถ้วยเลยเนี่ยมันมีบุ่มลงไปข้างล่างนิดนึงค่ะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่600บาทนะคะพี่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่รูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะส่วนอันนี้เป็นกิ่งเหลี่ยมฟ้าผ่านะคะพี่กิ่งเหลี่ยมฟ้าผ่านี่ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะตามสภาพนั้นหนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาขอคนที่รับได้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระอะไรไม่ทราบที่ค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่อันนี้หนูก็ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันค่ะพี่ขานะคะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกค่ะพี่ขานะคะอันนี้หนูก็ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญนี้หนูก็ขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ขา600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระกิ่งค่ะพี่ขาพระกิ่งเก่าๆค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่ขาพระกิ่งเก่าโบราณนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ขาอันนี้จะเป็นพระพุทธชินราชอันนี้ก็ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่อันนี้หนูก็ขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ขา600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็น หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่รูปหล่อหลวงปู่ทวดเนื้อว่านอันนี้ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงปู่ทวดเนื้อว่านขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะพี่ปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้อันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่มีรอยจานเต็มหมดเลยนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่จ๋า600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาน่าจะเป็นไม้แกะหรือเป็นอะไรทักอย่างค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่ปิดตานี้หนูก็ขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ขา600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นแหวนกับพี่ขาแหวนนี่ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่แหวนพี่รอดนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่จ๋า600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนนี้มีสมเด็จอีกองค์นึงค่ะพี่ขาสมเด็จองค์ที่3นี่ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่ขาสมเด็จองค์ที่3ค่ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ปิดตานี่ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่ ปิดตานี้หนูก็ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญปู่ทวดนะคะพี่เหรียญปู่ทวดอันนี้ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทวดนี่ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดูค่ะพี่เหรียญปู่ดูนี่ขอไว้ ที่600บาทค่ะพี่ เนี่ยค่ะ ปู่ดูนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อจงค่ะพี่ขาข้างหน้ามีปลา2ตัวนะคะพี่ด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อจงค่ะอันนี้ก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่อันนี้หนูก็ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นหลวงพ่อเนียมค่ะพี่ขาอันนี้เป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์2หน้านะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่หลวงพ่อเนียมพิมพ์2หน้านี่นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาเหรียญปู่ทิมนี้อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะพี่ขาพ่อกันนี่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อกันค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านี่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเม็ดแตงปู่ทวดค่ะพี่เม็ดแตงปู่ทวดนี่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะเม็ดแตงปู่ทวดค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญ งบน้ำอ้อยค่ะพี่งบน้ำอ้อยนี่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่งบน้ำอ้อย600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่ค่ะพี่เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาเหรียญนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะอันนี้เป็นเจ้าสัวไหมคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะเหรียญเก่าๆค่ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะอันนี้เป็นขุนแผนคู่ค่ะพี่ขาขุนแผนคู่นี่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ แป๊บนึงค่ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างค่ะพี่ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระกิ่งสามเกลือนะคะพี่ขาเป็นพระกิ่งสามเกลืออันนี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่กิ่งสามเกลือนี่นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตลับสีผึ้งไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่ได้มาอย่างนี้นะคะ พี่หนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรได้มาสภาพอย่างนี้ค่ะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะ ข้างในก็จะเป็นพระปิดตานะคะ พี่ข้างในก็จะเป็นพระปิดตาอย่างนี้นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ด้านหลังจะมีรอยจานค่ะพี่ ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะ พี่ขานะคะ แล้วก็จะมีตะกรุดอยู่4ดอก จะมีตะกรุดของหลวงพ่อเดิมอยู่4ดอก แล้วก็จะมีแผ่นและเป็นภาพหลวงพ่อเดิมค่ะ แล้วก็มีจานมีรอยจานอย่างนี้ด้านหลังค่ะพี่ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขาตะกรุดดอกนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นข้อมือปู่สุขนะคะ พี่ข้อมือปู่สุขนี่ก็ขอไว้ที่700 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ข้อมือปู่สุขหนูขอไว้ที่700 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นข้อมือปู่สุขค่ะ ส่วนอันนี้เป็นขุนแผนนะคะ พี่ขาด้านหน้าจะฝังตะกรุดอย่างนี้นะคะ พี่ด้านหน้าจะฝังตะกรุดอย่างนี้ ด้านหลังก็จะมีตะกรุดอย่างนี้ค่ะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่800 บาทนะคะ พี่ขาขุนแผนนี้หนูขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่ขาขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นขุนแผนเหมือนกันค่ะพี่ขาสภาพตะกรุดจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่นี่จะมีตะกรุดอยู่ข้างในเรียงๆอย่างนี้ค่ะ พี่ด้านหลังจะเป็นเบี้ยแก้อย่างนี้ค่ะ พี่ด้านหลังจะเป็นเบี้ยแก้หรือก้นหอยอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ก็ขอไว้ที่800 บาทนะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นควายธนูนะคะ พี่ควายธนูนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขาควายธนูตัวนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นมีดชุดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่เป็นมีดชุดหลวงพ่อเดิมพร้อมมีดพร้อมรูปหล่อพร้อมตะกรุดมีสิงห์ด้วยค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่ขามีดชุดนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ มีดชุดหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเขี้ยวค่ะพี่เขี้ยวไม่ทราบว่าของที่ไหนหรือของอาจารย์อะไรค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทพอค่ะ อันนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่ขานะคะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขานะคะ EP นี้เปิดไว้ 1,000 บาทนะคะค่ะ พี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไง หรือภาพไม่ชัดยังไงให้แคปรูปหรือ add ไลน์มาหาหนูได้นะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะพี่ขาส่วนอันนี้นะคะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นกุไอสลับสีผึ้งได้มาอย่างนี้ค่ะพี่ได้มาใหม่ได้มาอย่างนี้นะคะ พี่นะคะหนูได้มาใหม่ค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขาด้านหลังจะเป็นสภาพอย่างนี้ค่ะตลับจะเป็นเหมือนไม้ค่ะ พี่เขียนว่ากุมารทอง ของหลวงพ่อเต๋นะคะพี่นะคะ นี่ค่ะ เวลาเปิดก็ดันนี่ขึ้นค่ะพี่ หนูได้มาอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้เพิ่งได้มาใหม่ค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขอไปที่ตลับละ700 บาทค่ะพี่จ๋า700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ติดต่อโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ โอเคนะคะ พี่ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่สวัสดีค่ะ